บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สลามนะคะ นักเรียนชั้นป หก ทุกๆคนเลย วันนี้ตอนบ่ายนะคะ มาเรียนวิชาการงานอาชีพกับครูยาเหมือนเดิมเนาะ เราจะเจอกันหนึ่งอาทิตย์จะเจอกันแค่ครั้งเดียวนะคะ นักเรียน ดังนั้นนักเรียนทำให้เต็มที่เลย ไม่ว่าจะเป็นวิชาไหนๆนะคะ เพราะว่าเจอกันแค่ครั้งเดียวเองนะ หนึ่งอาทิตย์นี้ สำหรับวันนี้เราจะเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่สามเรื่องงานเกษตรค่ะ งานเกษตรในหนังสือของนักเรียนจะเป็นเรื่องของการเลี้ยงปลานะ แต่วันนี้ครูขอเปลี่ยน งานเกษตรนี้เป็นเครื่องมือเกษตรก็แล้วกันนะคะ นักเรียนจะได้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะ เดี๋ยว ดูตามรูปภาพที่ครูให้มาเลยนะคะ ตั้งใจฟังให้ดีนะคะ นักเรียน เพราะว่ารูปภาพนี้มีประโยชน์มากเลย เดี๋ยวเราจะทำกิจกรรม จะมีคำถามนะคะ กิจกรรมในส่วนนี้ด้วยนะ เครื่องมือเกษตร ครูจะสอนว่าเครื่องมือเกษตรนั้น มีกี่ชนิดมีอะไรบ้าง แล้วมันมีประโยชน์อย่างไรบ้าง มันใช้ทำงานอะไรได้บ้างนะคะ ดูรูปภาพนี้สิคะ เคยเห็นหรือเปล่า มันจะมีลักษณะยังไงเอ่ย อ่าแหลมๆแบบนี้นะคะ เขาจะเรียกว่าคราด คราดนี้เป็นเครื่องมือเกษตรใช้สำหรับการทำนาค่ะ ทำนาทำสวน แล้วก็มีลักษณะด้ามของมันจะยาว ด้ามยาว มีส่วนปลาย ส่วนหน้านะคะ ตรงนี้ จะเป็นตะขอ ส่วนหน้านี้จะเป็นตะขอ ซี่เรียงกัน มันจะเป็นตะขอซี่เหมือนฟันปลาเลยนะคะ นักเรียน แล้ว มันใช้งานยังไงอะคะครู ก็มันใช้งานในการ ชัดหรือว่าการลาก ต้นหญ้านะคะ การตะกุยดินที่ไถให้ดินนั้นมันร่วนนะคะอันนี้ เป็นการชัดหรือว่าลากหญ้าที่เราไม่ต้องการนะคะเอาออกมานะ มีลักษณะแบบนี้เลยในรูปภาพเมื่อกี้ที่ครูอธิบายนะคะ แล้วก็ภาพถัดไป ภาพถัดไปจะเป็นบัวรดน้ำ บัวรดน้ำนี่นะคะ บัวรดน้ำ ใช้สำหรับบรรจุน้ำเพื่อรดน้ำต้นไม้หรือว่าต้นพืชทั้งหลายนะคะ น้ำที่ออกจากฝักบัวเนี่ยจะออกมาเป็นฝอยๆกระจายนะคะ เนี่ยตรงนี้มันจะมีรูเล็กๆเล็กๆอยู่เต็มเลยนะ แล้วก็บัวรดน้ำนี้มันทำให้พืชได้รับน้ำอย่างทั่วถึงด้วย ตรงเนี้ยที่เขาทำเป็นรูค่ะ ที่ทำเป็นรูเพื่อให้น้ำกระจายเป็นฝอยนี้ มันจะทำให้พืชนั้นได้รับน้ำอย่างทั่วถึงด้วยนะคะ รวมไปถึงส่วนต่างๆของพืชด้วย จะไม่ทำให้พืชนั้นหักง่าย ดังนั้นเวลานักเรียนจะใช้นักเรียนจะต้องจับที่หูมันนะคะ หูหิ้วเท่านั้น จับตรงนี้ รูปถัดไปจะเป็น ปุ้งกีนะคะ ปุ้งกีนี้ทำมาจากพลาสติกค่ะ พลาสติกนะ ใช้สำหรับการ ขนดิน ขนปุ๋ย หรือว่าเศษใบไม้ใบหญ้าทั้งหลายนะคะ เป็นการเตรียมดินนั่นเองนะ การเก็บบำรุงรักษาหลังใช้แล้วเราจะต้องทำความสะอาดทุกครั้งนะคะ เมื่อไม่ใช้งานแล้วต้องทำความสะอาดแล้วก็เช็ดด้วยผ้าให้แห้ง อย่าเอาไปตากแดดเด็ดขาดเลยนะ ไม่งั้นมันจะกรอบเลย แดดมันเผานะคะ กรอบบางเลย ทำให้เสียหายได้นะคะ ต่อไปจะเป็นจอบ จอบถาก จอบขุดนะคะ มีลักษณะแบบนี้เลย สังเกตให้ดีนะคะ จอบนี้ใช้สำหรับการขุดดินค่ะ ขุดดิน พรวนดิน หรือว่าถางหญ้าก็ได้นะ จอบในส่วนนี้นะคะ จะทำด้วยเหล็ก แล้วก็หน้าแบน หน้าแบนกว้าง มีด้ามยาวเนี่ย ด้ามยาวสำหรับจับนะ แล้วจอบมันแบ่งออกเป็นสองก็คือจอบถากนะสำหรับถากหญ้า จอบขุดสำหรับขุดดินนะคะ ต่อไปเป็นส้อมพรวน ส้อมพรวนหน้าตาแบบนี้เลย ใช้สำหรับพรวนดินรอบๆต้นพืชนะคะ เวลาเราจะขุดปลูกต้นไม้เราขุดรอบๆอะค่ะ รอบๆต้นไม้ของเราไว้สำหรับพรวนดินนะคะ ไม่ควรใช้พรวนดินที่แข็งนะ ดินแข็งๆนี้ไม่ควรจะใช้เลย เพราะว่าอาจจะทำให้ส้อมนี้ ส้อมพรวนนี้หักได้หรือว่างอได้นะ ควรใช้ด้วยความระมัดระวังนะคะ นักเรียนไม่เอาไปเล่นกันด้วยนะ เพราะว่ามันอันตราย มันเหลียง อ่ะ มัน มันเหลียง มัน มันแหลมค่ะ อ่ะ มันแหลมนะคะ เราเวลาจะใช้ในการทำงานเนี่ย เราต้องใช้ด้วยความระมัดระวังนะคะ ไม่ให้เกิดอันตราย ต่อไปเสียม เสียมใช้สำหรับการขุดหลุม ขุดดิน หรือว่าพรวนดินนะคะ เพื่อปลูกต้นไม้ เวลาคนเขาจะปลูกต้นไม้ เขาก็จะใช้เสียม ในการขุด ขุดหลุมเล็กๆอะค่ะ ไม่ใช่ขุดหลุมใหญ่นะ ขุดหลุมเล็กๆ เพื่อปลูกต้นไม้ นิยมใช้ขุดหลุมที่มีขนาดเล็กนะนักเรียนเนี่ย เขาบอกว่าขนาดเล็กแต่ลึก หรือว่าพื้นดินที่ไม่สามารถใช้จอบได้นะคะ เมื่อเราใช้งานเสร็จแล้วเราจะต้องล้างทำความสะอาดแล้วก็เช็ดให้แห้ง ทาน้ำมันกันสนิมด้วยก็ยิ่งดีนะคะ เพราะว่าจอบมันทำด้วยเหล็ก มันจะขึ้นสนิมได้ง่าย ต่อไปจะเป็นช้อนปลูกนะคะ ช้อนปลูกใช้สำหรับขุดย้ายต้นกล้าไปปลูก หรือว่าขุดหลุมปลูก หรือว่าใช้ขุดและตักต้นกล้าเพื่อนำไปปลูกอีกหลุมหนึ่งนะคะ เนี่ย อันนี้คือต้นกล้า เราต้องการให้ต้นกล้าไปอยู่ในอีกหลุมหนึ่งที่เราเตรียมเอาไว้ เราก็ใช้ช้อนปลูกนี่แหละค่ะ ขุดนะคะ ขุดเป็นต้นมาแบบนี้เลยให้มีดินติดรากมาด้วยนะคะ ปลายของมันจะมีค่อนข้างคมนะคะ ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังด้วยนะ นักเรียนคงรู้จักกันแล้วแหละเครื่องมือที่ครูได้อธิบายไปนะคะ อ่ะ ต่อไปเป็นรูปกรรไกรตัดกิ่ง ตัดกิ่งต้นไม้อะค่ะ ใช้สำหรับตัดแต่งกิ่งไม้ขนาดเล็กนะ หรือว่าตัดพืชใบ ที่แห้ง ตัดพืชใบต่างๆนะคะ ตัดแต่งต้นไม้ให้มีขนาดที่เราชอบ หรือว่ารูป รูป ตัดต้นไม้ให้เป็นรูปต่างๆ เวลาเราไปเที่ยวเนี่ยเห็นไหมต้นไม้บางต้นเขาตัดแต่งเป็นรูปช้างก็มี เป็นรูปหัวใจก็มี เขาใช้นี้เลยนะคะ กรรไกรตัดแต่งกิ่งเนี่ยค่ะ ใช้เสร็จแล้วก็อย่าลืมหยอดด้วยน้ำมันกันสนิมนะคะ แล้วก็เก็บให้พ้นมือเด็กด้วย ต่อไปกรรไกรตัดหญ้านะคะ กรรไกรตัดหญ้าจะ สำหรับ ใช้สำหรับตัดหญ้าหรือว่าตกแต่งต้นไม้ก็ได้ เหมือนกรรไกรกรรไกรอันนี้เมื่อกี้อะค่ะ มันตกแต่งได้แค่ ต้นไม้กิ่งเล็กๆนะคะ ต้นไม้กิ่งเล็กๆ แต่อันนี้เป็นกรรไกรตัดหญ้าเนี่ยเราสามารถตัด ต้นไม้ที่เป็นกิ่งใหญ่ขึ้นมาสักนิดหนึ่งนะคะ ไม่ใช่กิ่งใหญ่ขนาดเป็นต้นไม้ใหญ่แบบนู้นเลยนะ มันใช้กรรไกรไม่ได้นะคะ อันนี้ใช้สำหรับตัดหญ้าหรือว่าตกแต่งต้นไม้นะ หรือว่าต้นไม้ที่อยู่ตามรั้วหรือตัดหญ้าในสนามที่มีมุมแคบนะคะ เวลาเราจะใช้งานเราต้องระมัดระวังเหมือนกันค่ะ ต่อไปพลั่ว พลั่วนี้จะใช้สำหรับการตักหรือว่าขุดดิน รวมถึงการพรวนดินไปด้วยนะคะ พลั่วมีหลายชนิดมากเลยนะคะ นักเรียน ไม่ว่าจะเป็นพลั่วสนาม พลั่วปลายแหลม พลั่วปลายตัด พลั่วหนีบดินนะคะ มีหลายชนิดด้วยกันเลย หน้าตาแบบนี้นะคะ ดูเอาไว้นะ แล้วก็ครูจะให้เป็นใบงานด้วยนะคะ นักเรียน อันนี้เดี๋ยวขอออกนิดนึง เอาใบงานนี้ก่อน สัปดาห์นี้เอาใบงานนี้ก่อนนะคะ ให้นักเรียนเขียนลงในสมุด ตอนแรกครูจะปริ้นเป็นใบงานให้ แต่พอนึกนึกป หก ไม่ค่อยจะ รักษากันนะคะ เป็นกระดาษนี้จะยับยุยี่และหายบ่อยมากเลย ดังนั้นครูก็ให้ทำลงในสมุดวิชาการงานอาชีพ โดยที่นักเรียนเขียนหัวข้อว่าหน่วยการเรียนรู้ที่สองเรื่องงานเกษตร นะคะเรื่องเครื่องมือเกษตรน่ารู้ ขอโทษด้วยนะคะ ะอย่าลืมเขียนหัวข้อด้วยนะ หน่วยการเรียนรู้ที่สองหน่วยการเรียนรู้ที่สามเรื่องเครื่องมือเกษตรน่ารู้ หลังจากนั้นเขียนคำชี้แจงนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนวาดภาพ นะวาดภาพ เขียนชื่อเครื่องมือ นักเรียนอาจจะวาดภาพตรงกลางก็ได้อะตรงกลาง แล้วก็ ชื่อเครื่องมือประเภทการใช้งาน วิธีการใช้งานอาจจะทำเป็นกรอบสี่เหลี่ยมลงด้านล่างก็ได้นะคะ ชื่อเครื่องมือชื่อว่าอะไร แล้วก็การใช้งานมัน ประเภทการใช้งานใช้กับอะไรนะคะ วิธีการใช้งานใช้อย่างไร ตรงนี้ไปดูในรูปภาพที่ครูอธิบายไปเมื่อกี้นะคะ แยกแยะให้ออกด้วยนะ ต่อไปบัวรดน้ำชื่อเครื่องมือเมื่อกี้ครูเฉลยแล้ว บัวรดน้ำประเภทการใช้งานนะคะ ใช้ทำอะไรคะ บัวรดน้ำใช้รด ต้นไม้ต้นพืชใช่ไหม วิธีการใช้งานล่ะ ใช้ยังไงเมื่อกี้ที่ครูอธิบาย นั่นก็คือจับ ตรงที่ด้ามของมันด้ามจับนะคะ แล้วก็ใช้อย่างระมัดระวังค่อยๆรดน้ำใช่ไหมคะ อันนี้ครูเฉลยไปให้แล้ว ทำทั้งหมดสี่รูปภาพด้วยกันนะ นักเรียนจะเอาหนึ่งแผ่นต่อหนึ่งรูปภาพก็ได้ หรือว่าหนึ่งแผ่นต่อสองรูปภาพก็ได้ อย่าเอาเยอะเกินกว่านั้นนะคะ ครูให้ตัวเลือกแค่สองจะใช้หนึ่งแผ่นต่อหนึ่งรูปภาพ หรือว่าหนึ่งแผ่นต่อสองรูปภาพเท่านั้นนะคะ ใบงานนี้ครูมีคะแนนถึงยี่สิบคะแนนเลยค่ะ ให้ถึงยี่สิบคะแนนด้วยกันเลย เดี๋ยวครูจะส่งรูปภาพไปให้ในกลุ่มป หก นะคะ สำหรับวันนี้มีการบ้านแค่นี้นะทำลงในสมุดได้เลยค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์